เพราะว่าคุณบ่ได้ลง
ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หลังจากมาแต่วัดป่าบ้านเมฆเนาะค่ะ ที่ไปรำถวายปู่เนาะค่ะ ก็มี เอฟ ซี เนาะค่ะร่วมบุญมาเนาะค่ะ ก็มีหมู่หอยสังข์เพิ่นสีข้าวมาถวายปู่ห้าสอบเนาะค่ะ <laughs> ค่ะ
สาธุสาธุครับ
หอยสังข์ดำเนื้อพร้อมกับนางสาวอุมาพร โพนเงินเนาะค่ะ ค่ะ พร้อมกับข้าวสารเนาะค่ะ ข้าวหอมมะลิค่ะ เพิ่นเขียนเอาโกศน้ำมนต์เนาะค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบกระสอบ พวกพวงมาลัยสามพวง พร้อมกับน้ำดื่มสามแพ็คเนาะค่ะ แล้วก็สะสมสร้างร่วมสร้างมีนางบุญศรีวิจิตา ส่องศรีนิตยา ชินโก แล้วก็เฟื่องฟ้าปิยพรบุญภพเนาะค่ะ อุมาพร จุฑารัตน์ รัญญา แล้วก็อรุณเลิศนาคินเนาะค่ะ ที่เพิ่นร่วมมาเก้าร้อยเก้าสิบเนาะค่ะ สาธุค่ะ ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะที่เพิ่นร่วมมาค่ะ แม่ครูขออวยพรให้ให้โชคให้หมานเด้อค่ะมื้ออื่น แล้วก็ตามที่ปู่เว้าค่ะ มื้อเช้าปู่ก็ลงเนาะค่ะ เพิ่นก็ลงมาบอกลูกหลานว่า สิบเก้า เก้าศูนย์เนาะค่ะ เราก็พินิจพิจารณา
ครับผม
แม่ครูก็ให้ไว้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ แค่แนวทาง ให้เราพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าตัวเลขตัวเบอร์มันก็มีสิทธิ์ถูกได้คือกันหลุดได้คือกันเนาะค่ะ หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเนาะค่ะ หอปู่ตาเก้าเก้าเจ็ดเพิ่นก็เว้าให้ฟังมื้อเช้านี้ พร้อมกับหอปู่ลีเก้าเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ เพิ่นก็มีเท่านี้เนาะค่ะ พร้อมกับสิบเก้ากับเก้าศูนย์เท่านั้นเพิ่นเว้ากับเบอร์ลูกแก้วเบอร์สิบเจ็ด
ครับผม
ค่ะ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ก็ขอให้โชคให้หมานได้มาร่วมงานนำกันวันที่เก้าธันวาเนาะค่ะ วันไหว้ครูครบรอบองค์ปู่ชีปะขาวเนาะค่ะ ที่หอเพิ่นค่ะ แล้วก็มีการละเล่นหลายอย่างค่ะ มีการรำบวงสรวง แล้วก็พร้อมกลองยาว แล้วก็มีวงดนตรีเนาะค่ะ ประกวดร้องเพลง เพลงแม่ครูก็คือรักคนมีเจ้าของ มีเสื้อแจกพร้อมเนาะค่ะ รักคนมีเจ้าของ มีบ่ล่ะว่าเอาลงไปหมดแล้วสิพอหำยกใส่เมียบ่
ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะผู้ใดที่บ่ทันได้ท่องท่องเด้อค่ะ หัดร้องค่ะ รักคนมีเจ้าของพร้อมกับ กลับมาได้บ่เนาะค่ะกลับมาได้บ่ค่ะสองเพลงค่ะผู้ใดถนัดร้องเพลงใดก็ได้เด้อค่ะเด้อมีซาวด์ดนตรีให้ร้องร้องผู้ชายผู้หญิงคันเรามีแต่เสียงผู้หญิงผู้ชายอยู่นี่ก็เราร้องสลับได้นะคะค่ะพิจารณาเบิ่ง <laughs> นากน้อยก็ซ้อมอยู่มื้อเช้านี้ก็ได้เนาะค่ะค่ะก็คือความม่วนซื่นซื่อๆดอกค่ะแม่นชนะบ่ชนะก็คือความสุขทางใจ
ครับผม ความสนุกสนาน
แล้วก็แม่ครูก็มีรางวัลลุ้นรางวัลหางหางอันเขาเอิ้นอิหยังก็พ่อเยี่ยมซื้อ
หาง
หางบัตรเฮาเฮาซื้ออั่นแฟลชไดรฟ์อันหนึ่งจั่งซี้น่ะค่ะแม่ครูมีสิทธิ์ให้ลุ้นรางวัลได้ทุกคนเนาะค่ะได้เฉพาะผู้ผู้อันนั้นนะ
ครับผม ครับ ครับ
ห้าสิบท่านแรก
อา
ค่ะ
หายัง
คุณสิริกัญญาเพิ่นก็ว่าแม่ครูจองได้เด้อว่าซั้นให้แม่ครูจกให้จักสิได้หยังสิได้อย่าว่าแต่ได้ซองสุ่มว่าซั้น <laughs> ค่ะหลายอย่างนะคะรอลุ้นเพราะว่าแม่ครูก็สิทยอยไปเอาของมาไว้เนาะค่ะหลังวันที่สิบหกให้ถูกหวยก่อนเนาะค่ะคันถูกเลขงวดนี้แม่ครูก็หวยรัฐบาลไทยนะก็สิได้ซื้อของมาสมนาคุณ
<chuckles>
เอฟ ซี เนาะค่ะที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญนำกันนะคะในวันที่เก้าธันวาค่ะหลายสิ่งหลายอย่างเทิงมารำถวายกลองยาวปู่เนาะค่ะเนาะค่ะท่องไว้เด้อค่ะรักคนมีเจ้าของบุญกรรมนำช้าให้มารักคนมีเจ้าของเพลงนี้ล่ะค่ะพร้อมกับเพลงกลับมาได้บ่น่ะของดีอยู่มือนะคะคือไอ้นิดสาธิตทองจันทร์ร้องคู่กับแม่ครูแล้วก็มื้อนั้นวันที่เก้าพบพ้อกับไอ้นิดสาธิตทองจันทร์โตเป็นๆอยู่ที่หอปู่ชีปะขาวเลขที่เก้าเก้าแปดเด้อค่ะเด้อค่ะจ้อๆนี่ล่ะค่ะให้ว่ามาร่วมบุญนำกันเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่พระภูมิเจ้าสถานที่ณสถานที่แห่งนี้ขอเบิกขอโศกขอลาภขอโศกขอมา
เออมาก็มีศูนย์แล้วเถอะอืมนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพอเขาด่วนขณะนี้มาแก้ไขปัญหาให้หรอกขณะนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเหมือนหน้าตานะอีพ่อว่ากันว่าอืมมีอารมณ์ศูนย์ว่ะอืมอารมณ์ศูนย์ถ้าเราไม่อยากศูนย์เข้าใจไหมอืมขั้นถ้าบ่อยากศูนย์ก็บอกเสียเออ
ครับปู่
ก็ยิ้มกันตัว <laughs> มันก็เช่าศูนย์เท่านั้นตัวแม่งบอกอืมมือมือวิธีแก้มากมากเนาะ
ครับปู่
พยายามยิ้มแต่พยายามหน้าบูดสิใช่ไปอีกอย่างนั้นเนาะอืมโอ้ทำไมพ่อหินหินดังจังเลยอืมเออแม่ครูเอายาหมองทาดังก่อนโอ้ทำพ่อแม่ละแม่ ถ้าพอมันหินหินเนาะอืมเออมันคือแข็งบ่ดีอีพอว่าค่ะอืมมันเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้เป็นหนาวธรรมดาสังขารของมนุษย์เนาะเออมือเก็บเป็นเอ็นอุ้มมือป่วยมือเป็นนั่นแหละเนาะเอิ่ม
ครับปู่
มือไอมือบ่ไอมือยิ้มมือหน้าบูดเด้อละมืออารมณ์ขึ้นอารมณ์เสียอารมณ์อารมณ์แปรปรวนอืมอารมณ์บ่คงที่กับมือคนเท่านี่แหละอย่าไปคาดหวังอะไรกับคนอื่นอย่าไปคาดหวังอื่นอย่างกับอื่นแม้แต่ตัวเขาเองเรายังเก็บอาการไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะปู่
ครับ
เราจะไปบังคับคนอื่นมาเป็นเหมือนเราไม่ได้นะโยมนะอืมพ่อจะขอเตือนนี่แหละมันรู้เป็นงั้นเพื่อจะให้ฝึกจิตฝึกใจฝึกมกฝึกใจจะของก็เพราะเออมันห้ามคิดห้ามใจห้ามคำเบาคำกากับของบ่ได้นั่นน่ะห้านั่นผัดช้อนผู้อื่นเออช้อนผู้อื่นตัวเองทำไม่ได้ก็มือแม้แต่ครูบาอาจารย์บางคนเออแต่มือคิดคิดสูงบางคนก็ปล่อยไปตามกรรมเนาะ
ครับ
บางคนอืมก็พยายามฝึกจิตฝึกใจอืมฝึกให้มันถูกต้องคองน้ำเออทุกสิ่งทุกอย่างใครจะพูดอะไรก็ช่างนะลูกนะผู้ใดบอกจะไรก็ได้จะค่ะเออจงพินิจพิจารณาตัวเองเออการที่บอกให้ผู้ใดก็ตามถ้าไม่ใช่ความจริงมันก็เข้าตัวเข้าใจยังเย็บ
ครับปู่
อืมมันเข้ากับของเออผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นได้ได้ผู้ใดสร้างบุญกับผู้นั้นได้รับผู้ใดสร้างกรรมกับผู้นั้นได้รับมันเป็นไปบ่ได้ใบใดได้เยี่ยม
ครับ
เออนายกรรมไปสร้างกรรมนายกรรมไปสร้างกรรมเสียนายดีรับมันเป็นไปบ่ได้หรืออืมมันเป็นจังซั่นนี่ล่ะพ่อก็เรียกว่าให้รู้จักแยกแยะให้หูจักพิชอบชั่วดีทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูทำจากคำสั่งขององค์ปู่ตาและปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดนั่นเองเข้าใจยัง
ครับปู่
เออขั้นว่ามันปู่ตาปู่ชีพขาวกระช่างไปเพราะได้แล้วก็ด้วยบุญบารมีเก่าของแม่ครูที่ได้พาลูกหลานแชะชุ่มทางบุญไม่ได้รีดไถใครไม่ได้ไปบีบบังคับใครเออเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจเออแม่ครู่ขอมาพ่อก็จัดให้แม่ครู่ก็ทำได้พ่อก็ให้ไปเรื่อยๆเข้าใจยังเออบ่ได้เกิดจากอีหยังหรอกอืมแล้วพากันจงไหนเออเกิดจากการกระทำเรียกว่ากับมือเข่ามือรูดเด้นั่นละใจคือทุกงวดนะถือว่าดังโป้งป้างอะไรเรื่องหืม
โป้งป้างติปู่
หัวโป้งมันกระจายแล้ว ถือว่าปางโดนอืม
<chuckles>
แม่ว่ากันมัน
ครับ
มันคุดแค้นจะอิจฉาริษยากันนะ บ่ไม่ว่าถึงได้เอาได้เอารู้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พ่อทำ เออคือคักคิดเป็นหุกแก้วตาทิพย์ หูจักบ่
ครับปู่
เออเพิ่งมองเห็นการไกลอืมว่า ทำไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเฮ็ดไปแล้วมันถึงมีอย่างเกิดขึ้นอืมคือจังไรมันจะถึงจะแข่งเฮ็ดแข่งแล้วอืม แม่ครูก็ต้องลองผิดลองถูกอยู่เรื่อยๆเข้าใจยัง
ครับ
ลูกหลานพ่อก็เหมือนกันก็ลองผิดลองถูกไปน้ำกัน บ่ได้เรียกที่หักบ่ได้มาคือครั้งบ่มันมาให้ใจมาคู่พ่อให้ทุกคนแต่เอาไม่ได้ เพราะบุญบารมีและการสะสมสร้างของเรา มันมายังไม่ถึง บางคนพึ่งสร้างมือว่านมือก่อนอยากได้เร็วอยากได้ล้านสองล้านขึ้นมาคู่ผัดว่า แม่คู่เพิ่นสร้างมาแต่ชาติปางก่อนคนนี้บ่ไม่ชาตินี้นะ
ครับปู่
ลืม
ครับ
จังได้มาหอดป่านนี้นะ
ครับ
บ่มันหลงโหลลงหมดไปนั่งสวดมนต์อยากเป็นเจ้าเป็นจอมโลได้ไม่ใช่นะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่บุญบารมีเก่าให้ลูกหลานรับรู้ด้วยนะ แล้วองค์ปู่ท่านไม่สามารถจะไปคือขันทุกคนได้ ว่าแม่กูจะเป็นหมอต้องกูรังช่างงาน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 เอาหรือมันไม่ใช่นะลูกนะ เออบางสิ่งบางอย่างกับมือสิ่งดีๆนะนะ การกระทำดีคือดีบารมีเก่ามันก็เกิดในเมื่อเกิดแล้วคือทางโลกแบบใดไปแบบใด ให้ได้จันรุ่งเออวัฒนธรรมไทยอีสานบ้านเมืองเฮานับถือศาสนาพุทธเนาะ เออนับถือร้ายศาสนาก็ไม่เป็นไรอยู่ที่จิตที่ใจลูกหลานขอให้เป็นคนดีก็เป็นพอ จะศาสนาได้ก็ตามเรื่อง
ครับปู่
ขอให้เป็นคนดีขออย่าขารั่นฟันแทงกันขออย่าเอาเปรียบเอารัดกันหักกันไว้เนาะ มาเปิดกันสั่ง ลูกหลานพอต้อมเขามาลูกไก่ลูกไก่ ได้เงินเสียปูตา ก็มีความสุขอยากคิดบุญอยากคิดท่านรู้จักการให้ ตั้งแต่พัดหูจักไม้คู่กับปูตามาว่าค่ะ เริ่มรู้จักอยากกินอยากท่านเริ่มรู้จัก อยากให้คนเปลี่ยนยิ้ม จากเคยจะมีทีเหนียวก็อยากโจ๊กเฮ็ดบุญโอ้เห็นว่าคู่เพิ่นแข่งชาร่าเนาะผู้ขาหอยน้ำจักรอยของรอย การยังได้บุญเยอะ
ครับปู่
บ่ว่าบ่ได้บุญเด้อมือหน่อยๆนะอืมกะบ่มันว่าเฮ็ดบ่ได้คือแต่คือกัน เดี๋ยวนี้แม่คู่กับมันสิสร้างมหาเจดีย์ใหญ่ อืมแดงนรกกำลังสิลงสีแดงจึงคือเป็นตะยานคือหยังนี่ยิ้ม
ครับปู่
ผู้ใดอยากได้ก็ไปจองลูกเด้อลูกเด้อ เออแดงนรกก็ได้อยู่นี่ เออเลือดท่าเลือดท่ายาอย่างพ่อไปเบิ่งมือขับปะทบมาเป็นตะยานแท้พ่อว่าลูกหลานสิกล้าทำผิดอยู่บ่พอไปถึงแหม เออนั่นแหละลูกร้านพอ เฮ็ดให้มันดีแล้วลูกเด้อเบิ่งตัวอย่างนี่แหละที่เฮ็ดภาพขึ้นมามันในความจริงเมื่อแดดนรกก็ได้ ผู้ละคนเขาเอาน้ำห้อนกอกปาก ผู้ลงคนเขาเอาเรื่อยมาเรื่อยของเรื่อยไข่ออก ผู้ละคนคือขึ้นน้ำบักนิ้วน้ำแหลมแหลมคงคงทางอยากทางก้นขึ้นไปผู้ใดปีนขึ้นไปว่าได้ก็ทางอยากขึ้นไปเรื่อง
ครับปู่
ขึ้นไปแล้วแห้งชกเล็กชกกาดกรีดทั้งหัวทั้งหูทั้งตา มือกันแนวทรมานแล้วลูกเด้อคันผู้ใดเคยพลิกชิ้นพลิกถ้ำมันกับปืนจังขันนะ บาปอยู่กับผู้ทำกรรมอยู่กับผู้ก่อ